โอ้เพนทำไมดีแท้เลยเนาะ
เนาะ
ใช่
อยากปลูกให้ได้กินเหมือนเขาแต่มันยังไม่ ออกลูกเยอะเหมือนเขานี่
เนี่ยดูสิ มันดกมากดกไม้ดกกายดกกองเนาะดูสิ
จ้ะ
เห็นชัดจังเกินเนาะ ปาเดินดูอีก
โอ้อมอม
นะ
นี่ไง
โอ้โหพี่ไก่ดูสิไอไอไอพวงนี้น่ะเพนเพน
ฮะ
โอ้ย
บ่แต่พวกนี้ยังเก็บไปบ้างแล้วนะโอ้ยฮะ
เนี่ย โอ้ย เฉพาะพวงนี้เออก็บอกว่าให้เก็บใบมันจะได้ไม่รู้นะผมไม่เคยปลูก
เก็บบ้างแหละถ้าขยันแกไม่มีเวลาเนาะ
หามันจะกินเหรอ
เลย
โอ
โอ้ยแม่เลย
้ ยในพวงจะมาโชว์สิโชว์สิ โอ้โห
เยอะแยะเลย
ดกจริงดกจังดกมากมายไก่กองเนาะ
จ้า
ปาพาชมนั้นอีกที่นี้ไปดูนู่นสิสิ
มัด
นี่ฝั่งนู้นน่ะทางนู้นน่ะ
ทางนู้นมันขึ้นไหม
นู่นใครน่ะ
เขาปลูกใหม่
ลูกชายเขาเหรอ
จ้าชนะลูกชาย
มันอยู่อยู่บ้านเหรอ
อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนหรอก
อ๋อดูสิ โอ้ยฐานนั้นน่ะนี่นายเนี่ยปลูกผักบุ้งเหรอ
ผักบุ้งอันนี้ก็เขาปลูกใหม่อันนี้นะ
โอ้ย งามนะเพนเนาะ
จ้านี่ไปคุณแจงเขาเลย
ไอ้ไอ้ยังไม่อันนี้ยังยังไม่ไม่ขึ้นเนาะยัง
จ้ายังไม่ขึ้นเขาปลูกใหม่แต่ดูเขาบำรุงต้นมันอ้วนจนใหญ่
อ๋อ คุณนุ่งออมแม่นะ
นะ
จะต้องมือหนุ่งอ้อมนะหนู
แม่ไหน
ไอ้ชอบมือสั่น
ผักกระแยงพัน
ผักกระแยงใช่ไหมเนี่ย
จ้าโอ้ทำไมเริ่มเป็นกับเขาใส่ปุ๋ยถึงได้สวย
ดมดูสิ ไม่รู้สิสวยงามมากเลยเนาะ
ยมกระดำมันเกิดอยู่
ฮะ
ยมดำมันเกิด
เนี่ยผักกระแยงดูสิผู้ชมดูสวยงามมากเลย
บอกไก่กินแยงตลาดกินแยงโอ้ยนี่
เออถ้าเดี๋ยวอมดมสิอมสิหยิบมาอมดมสิ
ฮะ
อมดมดูสิดมดูสิ
เนี่ย
ใช่ขะแยงไว้ใส่แกงอมแกงอะไรสารพัดแกงเนี่ย
งานเนาะก็โอบว่ะ
ท่านผู้ชมดูสิ
ดูเขาทำได้สวยมากเลย
โอ้ได้งามมากมายไก่กองเลยเนาะ
จ้า
ดูบรรยากาศสวยงามทีเดียวเนาะร้านไก่มีสุขอ่ะ
ไก่มีสุข
เออจากเมื่อก่อนทำปลาแล้วก็ทำนั่นเดี๋ยวนี้มาทำ
นี่มันมีปากกาตามเลยโอ้มือ
ดกตามเนาะสิ
ต้องฉีดฮอร์โมนอะไรด้วยบ่ฮะ
เออพี่ไก่ต้องฉีดฮอร์โมนได้ไหม เออไม่ต้องเลยธรรมชาติ
บ่ธรรมชาติเออทำไมมันออกดีเนาะ
นั่นน่ะสิ
ดูในมือเครือวี
ออกดีจังเนาะ อืมนี่ท่านผู้ชม
อันนี้กี่ดำทอง
เส้นทางมามาทางไหนพี่เพนมาจากทางไหนบ้างเส้นทางอ่ะบอกเส้นทางลูกค้าสิ ฝั่งนี้มาจากทางไหนนี่
ตอนนี้มาจากบ้านยางคำเท่า
อ๋อยังคำเท่า
ผ่านสะพาน
มิตรภาพเนาะ
มิตรภาพ
อ๋อนี่มาจากทางชุมพล
ไอ้ดำกรอปลูกหลังยังไม่ออกลูก
ไปไปดูลูกดีกว่าเนาะนี่ออกแล้วทางนี้ออกแล้วนี่
ออกจะมันออก
โอ้ย
เนาะเอาวุ้ย มา
ออกแล้วล่ะ
เอาใส่ต้นเดียวบอกทำไมไปใจเงือเจียเลย
เนาะมันแตกแขนงแตกแยกเยอะ
บอกคันยมไม่มีมันใจอย่างกีจะละออยจ้า
แม่นเพ่น บอก
จ้าคันยมปะละออยอย่างกีเจเวลาเคยแต่ว่าอีกวลเนี่ยเวียมัน
โอ้โห อันนี้มันขึ้นจากมันแตกแขนงเนาะดูสิ
ใจอย่างกีจ้า เนี่ยเมื่อมาเดิมเองเวียเบกเรื่องนี่นี่ทำไมมันออกเยอะดีเทนี่
เออ เนาะดีจังเลยนู่น
เออ เฮ้ยเผาด้วยเอาไปทิ้ง
อืม อืม
เดอะขยะไปโจรทุกวัน
ตัวตะมือตัวเตี้ยไปดูนู่นดิไปฝั่งนู้นอ่ะ <coughs> เนี่ยท่านผู้ชมมาดูมาชมสวน
ผักสาบ
อ่าแปลงผักสาบเนาะ
นี่แต่ปะเน่ก็พ่อซีมาจุเฮอนี่
ผักอีนูน โอ้ยเนี่ยดกโอ้ยดก
แต่ปะเน่นะ
ดกจริงดกจัง
นี่นี่นี่
ดกแบบไม่ต้องเกรงใจใครเลยดูสิ
จ้า
โอ้ยไม่เพ้น
จ้า
ดกมากมายไก่กองเนาะ
ดกมากเลย
แต่นี่เขาจองหมดแล้วเนาะลูกไปจับ
จ้าไม่แต่เขาจองหมด
ไปจับพวกนั้นสิดูจริงดูจังโอ้โหท่านผู้ชมดูสิดูพวงนี้สิ เนาะเพนเนาะ
จ้าโอ้ยเยอะเลยนี่
โอ้ยเยอะจริงๆ
ก็ให้เด็ดใบบางทีก็เออ
เดี๋ยวเด็ดเด็ดเด็ดเดี๋ยวเด็ด ต้องเด็ดใบบางอย่างทิ้งเนาะมันจะได้แบบสมบูรณ์เนาะ
จ้าเวีย จ้าเวียกิมเซลไอ้ปะ เขาให้โดนเดดอื้
โอ ยงามมากมายไก่
ม คนแต่เซยถ้าไผ่มันเนอะแต่
พ่อเคยมือ
โอ้ยเยอะจน
เมื่อนี่รอเนี่ยโอ้ยเพ่น
นู้ตัวเคยตัดเราจุจรนเนาะอันนี้เวียมเต้นพุทธโอ้ย
เออ นี่ดูสิอันนี้อะไรนะนี่อันนี้ในถุงปีนี้คืออะไรนี่
นี่แตงกวาจ้าเขาปลูกใส่ถุงเลย
แตงเนาะ อ๋อเขาใส่ถุงไปเลย
จ้า
บรรยากาศดีเนาะเพนเนาะดูสิท่านผู้ชม
จ้าอันนี้กินมันอ้อยวิจะสเมานะกี่อ้อยเวียนหนังนี่เลยไม่เมียนละบะนะ
อ๋อ อืม แน่บรรยากาศดีเนาะ
จ้า
ดีมากเลยท่านผู้ชมดูบรรยากาศ ข้างนอกจะเป็นสระเลี้ยงปลาเนาะอันนี้สระเลี้ยงปลาเป็นบ่อปลานั่นแหละผักบุ้งงามงามดูสิมันลอยในน้ำน่ะ
จ้า จ้านู่นหอยละอะไรจีน่าผักบุ้งกีเดกีโย้มดำมาพันสเดกีนะ
โอ ย เออ
กียอมมาใส่ก๋วยเตี๋ยวนะเขามีพันธุ์ของเขาซื้อมาปลูกเด้
อ๋อ ดูกระเพราสิ ดูใบกระเพรา
เอาวะไม่เบียแบกคะแนนกีอะไรฮะ
เออ แน่ดูสิ ดกมหาดกเลยนี่ดีอันนี้ตามมาเลยนี่
จ้า
โอ้ยมาตามมา
นี่มือตาเตรฮอนตาเตรอมเมียนี่เตรเตรเนี่ยมือสน
เออ นี่เนาะแค่สองพวงนี้น่ะ โอ้โหท่านผู้ชมเอ้ยไม่หวัดไม่ไหวจริงๆแน่ดูสิ
เยอะมากเลยดกมากเลยออกเยอะมากเลย
เออเนาะ แต่โชว์ตัวที่เราลังมองทารุปตร
อะไรนะ
เคยตึเออตร
ตรงนี้ก็เยอะนี่นี่เดี๋ยวเด็ดใบให้แกหน่อย
โอ้โห เด็ดไป โอ้ยงามมากมายกายกองมโหระทึก สวยจริงสวยจังมากเลยเนาะ
จ้ะ
โอ้ย
เพลลง
ดกจริงเนาะดกมากมายเหลือเกิน
นี่เพลลง
ท่านผู้ชมดูสิ
นี่หมดเลย
ผักสาบน่ะ โอ้ยเน่ แม่นเผ็ดเนาะ
น้องจ้า
แกบอกแล้วก็ไม่เคยได้มาบอกพี่เมียนไปดูผักสาบที่ไร่ที่สวนผมบ้างวะว่างั้น
เออ
เรานึกว่าตรงไหนตรงไหนก็ไม่เคยเห็นว่างั้นน่ะ ที่ไหนได้ดูกองนี่สิ
ตรงนี้กำลังจะเล็กๆ
โอ
นี่โอ้มันไปเจอ้
ยเยอะมากมายกายกองมโหระทึกจริงๆเนาะ
ไม่คือว่าเรียงนา แน่เอามือแน่เครือจนเยอะแยะนี่
ไหน เออเต็มเครือเลยเนาะ
แน่ระเนาะตะเลยเนี่ย
โอ้ยเยอะจังเนาะ
จ้า
ดีจังเพนเนาะเราได้มาเที่ยวชมเนาะ
จ้า
พามาชมก็เดินทางมาดูได้ท่านผู้ชมมีร้านขายอาหารด้วยเนี่ย แนวแพรวเพลอมพ่อเดินทางเดินเพลเลยนะมันน้อง
เพล
โอ้ย
อมทายปิงเจตัวเคยเอาหนูเพลระนอตู้ตัวไหนเคยนะ
ไหนดูสิ เออเนี่ยองุ่นกี่ต้นครับพี่ใจนี่ไงองุ่น
ฮะ นี่
โอ้องุ่นมันมันรักษายากไหม รักษายากค่ะนี่
ไม่ยาก
เห็นไม่ยากใช่ไหม นี่องุ่นดูสิท่านผู้ชม ตอนนี้มาเสริมด้วยองุ่นเพิ่มเติมอีกเนาะ
จ้าเดี๋ยวค่ะเอาไว้เต็มสวน
ไออันนี้พันนี้ชื่อพันเออเออ ไหนอ๋อนี่ไง ใส่อะไรไม่รู้น่ะเป็นมาจับซิชื่อพันธุ์อะไรเนี่ย ใส่มัดแชทนี่ไงชื่อพันธุ์เขา นี่ชื่อพันธุ์ โอ้ยท่านผู้ชมดูเอาเงินหลายต้นเลยเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้หลายเลยแหละ โอ้ยมาชมได้เด้อท่านผู้ชมไม่ต้องไปไกลผักสาบ เยอะมากมายก่ายกองเหลือเกินดูสิท่านผู้ชมจ๋า เนี่ยดูสิ โอ้ยดกมากมายก่ายกองแต่เจ้าของบอกว่ามีคนจองไว้หมดแล้วน่ะ โอ้โหโลโลละร้อยท่านผู้ชม โลละร้อยนะเนี่ยร้อยยี่สิบบาทไม่ได้ใจว่า แล้วมันเป็นพืชเศรษฐกิจแล้วกินนั้นดกจริงดกจังดกมากดกมายเหลือเกิน เขาบอกว่าเลี้ยงง่ายไม่ต้องบำรุงอะไรมากมายอันนี้ก็จะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรธรรมดาแล้วก็จะมี ฟางนะครับลงไปใส่ในรองกับพื้นกับท่อนะครับท่อน้ำ ท่ออันซีเมนต์นะครับนำมาก็มาใส่ ดินเติมไปด้วยฟางนะครับเท่าที่สังเกตดูแต่เจ้าของเขาไม่ได้มาคุยเขาอยู่นู่นให้ผมเดินชมดู สวยสวยสวยมากมายก่ายกองเหลือเกินแล้วดกจริงดกจังด้วยลูกกำลังงามกำลังเหมาะ ดูสิท่านผู้ชม โอ้โห ดูสิเห็นไหม โอ้ยลูกงามงาม งามมากมายก่ายกอง เห็นพี่ไก่บอกว่าเขาจองไว้หมดแล้วมันเต็มดูสิ ผมไม่เคยมาเจอมาสัมผัสท่านผู้ชม โอ้โห ดกมากมายก่ายกองเหลือเกิน อันนี้จะเป็นสระน้ำที่เขาเลี้ยงปลาที่เวลาเขามีกิจกรรมเขาจะ จำหน่ายขายบัตรนะครับแล้วก็ เซียนเบ็ดเซียนเหก็จะมาหว่านแล้วก็จะมาจับปลา เป็นประเภทปลานิลใหญ่ๆแล้วก็ เสียค่าบัตรแล้วก็ นำปลาไปหว่านเหก็ได้ไปนี่ครับท่านผู้ชม ติดกับน้ำมูลตรงไปก็จะเป็นแม่น้ำมูลท่านผู้ชมน้ำมูลอุ้ย บรรยากาศดีมากเลย สุดยอดเลยดูดกจริงๆดกมากดกไม้ ดก โอ้โห แต่เขามีวิธีบำรุงนะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องไปสอบถามเขาอีกทีนึง โอ้ยดกมากดกไม้ดกเหลือเกิน โอ้ยมันแตก กิ่งแตกแขนงมาดูสิ อืม เก่งมากเลยเขาทำได้แบบ อยู่ติดถนนเลยเข้ามาชมได้เข้ามา แต่ว่ามามันก็ไม่เพียงพอนะเพราะ ทราบว่าเขามีคนจองหมดแล้วรอที่จะเก็บให้ลูกค้าเท่านั้นเอง ดกเนี่ยมันดอกเนี่ยดอกมัน กำลังดอกตามมาท่านผู้ชม ดอกตามมาก็มี โอ้ยดกจริงดกจัง
ไม่บะคือจะบ้านดำท่อ ដាក់ កង់រត់ គឺ
เนี่ยดูสิ ดู
តែក្រុមมันមាន អីហ្នឹងគេដាក់ ដីយកដីមក ដាំ បានណានឹងទៅ ហើយទំនំដាំនឹងដីធម្មតា ណាកមុំគុជមុំបានមកទៅសាសុនេះ
ดูดู ดูไอ้นี่สิเห็นไหม ดีจังเลยเนาะพี่กายนี่ลองมีมีปลาไหมเนี่ยมีปลาไหม บ่ โอ้ยบรรยากาศ
เป็นลูกโลแล้วเนาะ เกิดการ
นึกว่าเป็น ดูสิทุ่งนา
เลยเนี่ยเลยเนาะที่ได้แค่ที่บ้านมาตอนเลยได้แค่ความมาตอนพ่อจะเรากีเราท่าน้องเต้าก็ต้องมันมังไกเลย
โอ้ยดีจังเลย นี่บรรยากาศท่านผู้ชมนี่อันนี้ยังอยู่ในถุงอีก
นำบายดูเล็บจิส
พร้อมที่จะนำไปปลูกเสริมเพิ่มเติมอีก
ไปเลยก็ไล่รีเนาหนูแต่เบี้ยโมก็ร่างก็นำบายเอาไปซีตัวรี เอา
ดูสิ เนี่ย
ตัวแต่วิจับปอง
ท่านผู้ชมจ๋าเนี่ยดูสิอันนี้ในถุงพี่ไก่ในถุงนี้แบบขายหรือว่าให้จะเราปลูกเพิ่มเติมต่อ
ขายจ้าเขาขายถุงละร้อยหนูมาเอาสองต้นนะ
อ๋อเหรอพันธุ์เดียวกันใช่ไหม
จ้า ค่ะเขาตัดอันนี้แหละ
ท่านผู้ชมก็ มาซื้อได้ไป ขยายพันธุ์ได้นะครับ ไปปลูกที่บ้านได้ถ้าไม่สะดวก เราก็นำไปปลูกขยายพันธุ์ที่พื้นที่สวนเราได้เลยดูสิ
บอกเจ้าแต่เพียบไผ่เจี้ยนะ
เนี่ยต้นเขาเขา ชำไปแล้วแหละ
เล่นเป็น
สวัสดีครับโอเคนี่ท่านผู้ชมเห็นไหม ดกมากเลยพี่ไก่เวลาปลูกกี่กี่เดือนแล้วเนี่ยมีลูกกี่เดือนแล้วครับเนี่ย
น่าโทษชนะบ้านไร่
นี่ออกลูกมาเป็นเดือนแล้วนี่
เหรอ อ๋อ
เราดูมันจะออกตลอดไหมอ่ะ
โอ้ยบาท
อ๋อ ครับนี่แหละครับท่านผู้ชมจ๋า บรรยากาศดีมากเลย เนี่ยมาเที่ยวชมได้เด้อมาหาซื้อนำกล้าไปปลูกก็ได้นะครับผม เนี่ยดูบรรยากาศในสระก็มี บ่อปลาก็มีปลา เยอะทีเดียวโอ้ยงามจริงๆงามมากมายกายกอง อืม แล้วทำอะไรเขาทำกับข้าวแล้วลูกชายทำกับข้าวบ่
ทำปลา
ปลาได้มาจากไหน
เขาวานแหเมื่อวาน
วานตรงไหน แม่น
อย่างนี้ต้องมือกินไอเตอร์ถ่ายคลิป
ไปลงไปดูสิ เออ
นี่มันอะไร
ไปดูปลาก็ทำปลา
ตัวมือวะ
ไม่ไม่จะแกคำลง
มันสะอาด
ไม่ใช่นะเขาครัวไปข้างนอก
ข้างนอกมึงเลยไม่ได้ข้างในข้างนอก
ท่านผู้ชมดูสินี่บรรยากาศรอบนอกอันนี้ต้นต้นอะไรต้นกระยูงเหรอ อ๋อ เนี่ยดูสิ ไหนปลา ได้ปลามาจากที่ไหนบอกไปเรื่องหน่อยสิ ได้ปลาจากที่ไหนนะครับสวัสดีครับผม โอ้ยปลานี่อร่อยท่านผู้ชมเนี่ยปลาตัวนี้นะ มีไข่ไหมลูกไม่มีไข่เนาะ เห็นไหมอยู่ทุ่งนาก็จะมี ปลาแม่น้ำมูลสดๆโอ้ยสวยจริงๆตัวเบ้อเร่อเลย เนี่ยปลาสดๆอยากกินอยากกินปลาก็ได้ปลานี่ไงในกะละมังก็มีท่านผู้ชมดูสิโอ้ยปลาทั้งนั้นเหรอหมากระทืบฉันทำไมอะ <laughs> เนี่ยปลาท่านผู้ชม นี่คือบรรยากาศแถวอีสานบ้านเราท่านผู้ชมดูสิ โอ้ยบรรยากาศดีมากเลยโอ้ยจะลมโอเคผู้ชม อันนี้เก็บภาพบรรยากาศแค่นี้ก่อนเด้อนะครับตะไคร้ก็มีด้วยนะครับ